เหลืองนี่มันนำส่งเฉพาะ saturated สายอิ่มตัวสายยาวเท่านั้นนะ
ท่อน้ำเหลืองตรงนี้ใช่ไหม
ฮะท่อน้ำเหลืองเนี่ย
ท่อน้ำเหลืองเนี่ย ไม่
ที่ส่งไปหัวใจอ่ะ
ท่อน้ำเหลืองที่ส่งไปหัวใจเวลาเรากินอาหารแล้วเนี่ยเรากิน tree oil อ่ะเราก็ได้ทั้งอิ่มเดี่ยวซ้อน
ครับ
แต่ ส่วนใหญ่ MUFA หรือไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวจะเป็นตัวที่เซลล์เขาชอบที่จะเผาผลาญเป็นพลังงาน
ครับ
เพราะฉะนั้นในระบบน้ำเหลืองเนี่ยมันเลยเกิดการแพร่เข้าเซลล์แล้วเซลล์เนี่ยก็จะเผาเป็นพลังงาน ใช้นะแต่เซลล์ใช้เป็นพลังงานเท่านั้นเอาไปซ่อมอะไรไม่ได้นะ เอาไปซ่อมไม่ได้นะ แต่ว่าเซลล์ใช้
อันนี้คือ มันไอ MUFA เนี่ย หลักๆคือมันเข้าระบบน้ำเหลืองแล้วมันไปให้เซลล์เลยใช่ไหมครับมันไม่ต้องผ่านหัวใจก่อนมันไม่ต้องไปที่เส้นเลือดดำเข้าหัวใจก่อนไม่ต้อง
ไม่ต้อง ใช่
อ๋อ
มันกระจายไปเลยเพราะ thoracic duct เนี่ย anatomy ของ thoracic duct เนี่ยมันก็ยังมีกิ่งก้านแขนงอ่ะกระจายออกไปหมดเลย
ครับ
เส้นเลือดฝอย capillary อะนะ
อืม
แล้วสุดท้ายมันถึงจะไป เนี่ยไป junction ที่ตรงหัวใจเนี่ยอันนี้เป็น terminate
อืม
ของระบบน้ำเหลืองแต่ก่อนที่ระบบน้ำเหลืองจะ ไปถึงหัวใจเนี่ยเขาก็มีการแตกแขนงยิบย่อยอะไรต่างๆ ไปให้เนื้อเยื่อไปให้เซลล์อะไรต่าง
อ๋อ
ๆอยู่แล้ว
โอเคงั้นถ้าเราพูดถึง MUFA เนี่ย MUFA เนี่ยซึ่งเป็นตัวที่เรากินเยอะที่สุดเลยใน tea oil เนี่ย50กว่าเปอร์เซ็นต์60%เนี่ย หลักๆก็คือมันจะผ่านระบบท่อน้ำเหลือง
ใช่
แล้วก็ไปเลี้ยงเซลล์เลี้ยงร่างกายเลี้ยงหลายอวัยวะเลยแล้วก็ไป ค่อยค่อย turn เข้าหัวใจอีกทีหนึ่ง
ใช่
แต่ว่าไอ้กรดไขมันอิ่มตัวที่เป็นสายยาวเนี่ยก็วิ่งท่อน้ำเหลืองเหมือนกันแต่อันเนี้ย direct ไปหัวใจก่อน แล้วก็เป็นตัวหลักที่ตับใช้เป็น energy ของเขา
ใช่
แล้วแต่ถ้าเป็น สายสั้นสายกลางอันนี้เขาจะไปกับระบบเลือดไปเข้า portal vein
ใช่เข้าทางสอบ
เพื่อที่ตับ สร้างเป็นคีโตนแล้วส่งให้สมอง
ใช่ฮะ
โอเคแล้วถ้าหากว่าเป็น PUFA ล่ะครับอาจารย์
PUFA ก็จะเข้าทางระบบ ท่อน้ำเหลือง นะ คือ PUFA